สวัสดีครับ วันนี้มาชมเหรียญสมเด็จย่ากันบ้างนะครับ นี่ครับเหรียญผ่านการใช้นะครับ ความสวยงามยังอยู่นะครับ นี่ครับ สมเด็จย่านะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังนะครับ100 ปีนะครับ วันคล้าย วันพระราชสมภพนะครับ นี่ครับ21 ตุลาคมนะครับ2543นะครับ ประเทศไทยนะครับ10 บาทนะครับนี่ครับด้านหลังนะครับ สวยงามนะครับ นี่ครับ ด้านหน้านะครับ ผลิตออกมา3 ล้าน3 ล้านเหรียญนะครับ นี่ครับความสวยงามครับ ครับ นี่เหรียญผ่านการใช้นะครับ ครับวันนี้ก็มีมาให้ชมแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ